มุมที่ผมอยากสะท้อนก็คือเอ่อให้ดูเงินในกระเป๋าเรา
อืม ๆ
นะครับคำว่าเวลาเศรษฐกิจไม่ไม่โตเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็หมายความว่าโอกาสที่รายได้ของเราเนี่ยจะมีความมั่นคงหรือมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มสูงขึ้นในอนาคตเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับ
อื มค่ะ
กับมุมที่สองเนี่ยที่เตือนไว้ก็คือเรื่องของเอ่อปัญหาการค้าโลกนะครับกับเรื่องของเอ่อเวลาขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเราจะสกัดสินค้าที่ที่มีต้นทุนที่ต่ำกว่าเนี่ยเข้ามาในในบ้านเราได้อย่างไร
อืม การแข่งขันอืม
นะครับอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการแข่งขันในคนที่อยู่ในธุรกิจต่างๆเนี่ยก็จะทำให้โอกาสที่เราจะไม่สามารถสร้างรายได้ได้เหมือนเดิมเนี่ยขีดความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยเราก็จะลดลง
ค่ะ อืม อืม
อันนี้ก็เลยส่งผลให้ทางเศรษฐกิจภาพรวมของไทยเนี่ยตกต่ำลง
ค่ะ
กับอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของศักยภาพในการใช้เงินของเราเนี่ย
ค่ะ
ต้องถือว่าเรายังไม่ได้กลับมาดีเหมือนเดิมถึงแม้ว่าจำนวนเรียกว่าภาระหนี้หนี้สินครัวเรือนเนี่ยมันจะลดลงต่ำกว่าระดับ
อืม ค่ะ
เก้าสิบ แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ผมคิดว่าค่อนข้างสูงมากนะครับระดับ แปดสิบหก
อืม
แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะสะท้อนอย่างหนึ่งว่าคนไทยตอนนี้นอกจากรายได้จะหดตัวลงนะครับการที่จะจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันก็ยิ่งน้อยลงไปใหญ่เพราะภาระหนี้สินเนี่ย
อืม ค่ะ
มันยังคงค้ำคออยู่
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ปีนี้ก็คงจะต้องทุกคนจะต้องใช้ใช้ความอดทนนะครับในการที่จะต้องสร้างวินัยให้กับตัวเองเพื่อทำยังไงให้เราสามารถเมื่อมีปัจจัยต่างๆมันเข้ามากระทบ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วเรายังสามารถเป็นผู้อยู่รอดได้
ค่ะ